ในเคสนี้นะคะ เราได้ทำการเติมเต็มนะคะ บริเวณร่องแก้มนะคะ แล้วก็บริเวณช่วงหน้าแก้ม แล้วก็ใต้ตาค่ะ จะเห็นว่าดีขึ้นหลังทำเสร็จเนี่ยไม่บวมแล้วก็ไม่ช้ำเลยนะคะ และเมื่อเทียบกับข้างที่เรายังไม่ได้ทำค่ะ เห็นไหมคะ ข้างนี้เนี่ยจะมีริ้วรอยร่องลึกที่ลึกมากกว่านะคะ แล้วก็ใต้ตาที่ลึก อันนี้ให้ดูชัดๆนะคะ ข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เทียบกับข้างที่เราทำแล้วนะคะ จะเห็นว่าข้างที่ทำแล้วเนี่ยร่องลึกเนี่ยตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงใต้ตาเนี่ยดีขึ้นนะคะ หลังทำเสร็จไม่บวมไม่ช้ำด้วยนะคะ ไม่เจ็บด้วยใช่ไหมคะคนไข้ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บนะคะ เขินนะคะ คนไข้เขินอยู่ คนไข้เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงชัดเลยนะคะ คนไข้ลองยิ้มอะค่ะ เห็นไหมคะว่าข้างนี้นะคะจะเต็มกว่า แล้วก็ไม่มีก้อนหลังทำด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนข้างนี้เนี่ยจะเป็นร่องลึก แล้วก็มีใต้ตาโบลึกค่ะ ใครที่สนใจปรับแต่งใบหน้าด้วยการฉีดเติมเต็มนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาได้ค่ะ